อ้าว สวัสดีครับผม เจ เจ ครับผม คลิปนี้นะเป็นคลิปเกี่ยวกับตัวของ เอมิลี่นะฮะ อาจจะสั้นๆ แต่ได้ใจความแน่นอน อ่ะผมเริ่มเลยแล้วกันนะครับ โจมตีปกตินะไม่มีอะไรเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นอ่ะคามแมมในส่วนของ skill ธาตุนะจะเป็นการวาง skill แบบ Albedo นะ วงก็จะแบบกว้างๆหน่อย แต่ว่า skill ธาตุของเอมิลี่เนี่ยมันก็จะเป็นแบบ auto ยิงพืชใส่หน้ามอนแจ๊ะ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 แล้วถ้าเกิดว่ามีศัตรูที่ติดไฟไหม้ เมื่อ skill ธาตุมันโจมตีศัตรูที่ติดไฟไหม้เนี่ย เราจะได้น้ำหอมไม่ใช่น้ำหอมกลิ่นหอมหนึ่ง stack นะครับพอกลิ่นหอมครบสอง stack นะ skill ธาตุเนี่ยจะกลายเป็นเลเวลสองนะครับ ยิงแบบ double แจ๊ะแจ๊ะนะครับ แบบถาวรด้วยนะ จนกว่าเราจะ reset skill ใหม่หรือก็คือกด skill อีกรอบนั่นเอง skill ธาตุเนี่ยมันจะ cooldown ประมาณ สิบสี่ วินาที แต่ว่าระยะเวลาคงอยู่คือ ยี่สิบสอง วินาที เอมิลี่มีพลังปฐมภูมิเป็นวิญญาจารย์สีม่วงนะครับ เรียกได้ว่าเป็นถังซานนั่นเองนะฮะ สามารถตีวิญญาจารย์เหลืองได้นะ
ว้าวหอกเฮ้าเทียน
ท่าไม้ตายของเอมิลี่เนี่ยก็จะอัปเกรด skill ธาตุเป็นเลเวลสามนะครับ แล้วก็ยิงแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะใส่หัวมอนนะครับ แบบล็อกเป้าด้วยนะ เอ่อ คล้ายๆเหมือน skill ulti ของอิลูเมียใน อาร์ โอ วี ซึ่งก็มีระยะเวลาประมาณ สองจุดแปด วินาที ไม่ใช่ ห้าสิบ วินะเว้ย อันนั้นเว็บมันเขียนผิดนะครับ เพราะว่าผมไปดู leak มาแล้วมันแปลกๆมันยิงแค่แป๊บเดียวเอง สรุปพอผมไปอ่านอิงจริงๆ มันก็เขียนว่า สองจุดแปด วินาทีเว้ย ผมก็เลยรู้ว่าแม่ง เออ สองจุดแปด วินาที
คือมันเหลื่อมล้ำจัดอะมันมันทำให้แปลไทยผมดูแย่
พรสวรรค์ติดตัวของเอมิลี่น่ะมีผลทำให้เอมิลี่นะโจมตีศัตรูที่ติดไฟแรงขึ้น สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราโจมตีใส่ศัตรูที่ติดสถานะปลุกเร้านะ damage จะลดลง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าลดลง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แบบไหน ลดลงที่ปลุกเร้าหรือเปล่า อ่ะ สมมุติว่า damage เรา หนึ่งหมื่น นะครับ ตีปกตินะ แบบไม่มีปลุกเร้า พอมีปลุกเร้าได้ damage สองหมื่น อย่างเงี้ย แล้วก็ลดไปเหลือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน อ่ะ อันนี้คือลดที่ปลุกเร้า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดเป็นลดทั้งหมดเลย ตอนแรกทำ damage หนึ่งหมื่น พอเราทำ damage ปลุกเร้า สองหมื่น ลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ สองพัน โอ้ สุดยอดจัดเลยลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แบบตึงๆ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันจะออกมาเป็นรูปแบบไหนนะ ก็ต้องรอดูกันต่อไปตอนตัวเข้า เดี๋ยวค่อยลองอีกทีนึง แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะให้จำง่ายๆเลยก็คือเล่นกับธาตุสายฟ้าไม่ได้ แต่เล่นกับธาตุไฟนั้นดีเยี่ยมนั่นเอง พรสวรรค์ที่หนึ่ง เมื่อเอมิลี่ได้รับกลิ่นหอมทุกสอง stack เนี่ย skill ธาตุก็จะปล่อยระเบิดปรมาณูลูกใหญ่ ซึ่งมันก็ไม่ใหญ่หรอก เอาง่ายๆ คือมันเหมือนกับไอการโจมตีของดาบน้ำแข็งใน Dragonspine อ่ะ ดาบใหญ่อ่ะ ที่มันมีเมล็ดอะไรก็ไม่รู้ตกลงมากว้างๆประมาณนั้นอ่ะ แม่งไม่กว้างเลย เหมือนจะกว้างแล้วแต่มันก็ไม่กว้างเว้ย damage มันจะอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีนะครับ ก็ถือว่าแรงพอสมควรนะ แล้วก็น่าจะออกบ่อยอยู่ อาจจะออกทุกประมาณประมาณ สามสี่ วิออกที ประมาณนี้ พรสวรรค์ที่สอง ทำให้ทุกคนที่อยู่ในพื้นที่ของ skill ธาตุสร้าง damage เผาไหม้แรงขึ้น แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือเผากันจนไหม้กันเลยทีเดียว แรงแบบแรง up up เลย ปกติเขาเผากันเท่าไหร่ สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อย หรือว่า หนึ่งพัน วะ ไม่แน่ใจ แต่ถ้าเกิดเป็น damage หนึ่งพัน ก็ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ก็แรงขึ้นมาอยู่นั้น แล้วมันเผารัวด้วย damage จากตรงเผาไหม้ก็ เอ้ย หลายหมื่นอยู่นะ ถ้านับแค่เผาไหม้นะ กลุ่มดาวที่หนึ่ง เพิ่ม damage ของ skill ธาตุที่ผมบอกว่ายิงแจ๊ะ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 เออนะ เพิ่มอันนั้นอ่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ดูน้อยดีนะครับ <laughs> แต่ว่าทีเนี้ยมันจะเพิ่ม damage ของพรสวรรค์ที่หนึ่งด้วย ก็คือไอ้ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ผมบอก ที่ออกทุกประมาณ สี่ห้า วิอ่ะ เออ มันจะแรงขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็บวก ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ ห้าร้อย ก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกกับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอเค รู้เรื่อง คณิตศาสตร์แบบระดับไอน์สไตน์ แล้วก็มันยังเขียนต่ออีกว่าเมื่อตัวละครในทีมทำให้ศัตรูติดไฟหรือว่าแปะธาตุไม้ใส่ศัตรูที่ติดไฟ เอมิลี่ก็จะได้รับกลิ่นหอมหนึ่ง stack ซึ่งก็ cooldown สองจุดเก้า วินาที หรือจะให้พูดอีกอย่างหนึ่งก็คือพรสวรรค์ที่หนึ่งของเอมิลี่มันจะมาบ่อยขึ้นนั่นเอง ระเบิดทีละ ห้าร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แบบปุบปุบปุบบ่อยขึ้น อ่ะ สมมุติว่ามีระยะเวลาสักประมาณ สิบ วิ ถ้าเราไม่มี ซี หนึ่ง เนี่ยมันอาจจะตกประมาณ สี่ รอบ อ่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเรามี ซี หนึ่ง มันอาจจะตกสัก ห้า รอบอะไรเงี้ย เออ มันก็มีเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะ กลุ่มดาวที่สอง เมื่อเอมิลี่เนี่ยได้รับกลิ่นหอม เอมิลี่จะได้รับปรุงพิเศษด้วย ทำให้ เอ ที เค เพิ่มขึ้น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ สามารถ stack ได้สูงสุด สอง stack คือผมอยากจะบอกว่ามันเป็น เอ ที เค เพิ่ม สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ แบบโง่ๆเลย <laughs> ไม่โคตรกากเลย ไอ ซี สอง เนี่ย คือเพิ่มอย่างอื่นไม่ได้เหรอ เอ่อ เพิ่ม เอ ที เค สัก เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย หรือไม่ก็ เอ ที เค สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ บวกอัตราคีให้อีกสัก สิบสองเปอร์เซ็นต์ ไม่ก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรมันน่าจะดีขึ้นนะ <laughs> คือ ซี สอง แม่งไก่จัดเลย ไม่น่าสุ่มเลย เอาไป สอง คะแนน <laughs> สิ้นคิดมาก บอกเลย ซี สอง เนี่ย ใครเห็นด้วยกดหนึ่งครับผม กดเก้า <laughs> สรุปหนึ่งหรือเก้า เอากดเก้าแล้วกัน กลุ่มดาวที่สาม เพิ่มเลเวล skill ธาตุนะครับ กลุ่มดาวที่สี่ เพิ่มระยะเวลาของท่าไม้ตายจาก สองจุดแปด วินาที เป็น สี่จุดแปด วินาที แล้วก็ลดความถี่ของมันลงนะ จากตอนแรก ศูนย์จุดเจ็ด วินาที มันจะตก หนึ่ง ลูกใช่ไหม มันจะกลายเป็น ศูนย์จุดสาม วินาทีตก หนึ่ง ลูก ถ้าคำนวณจากเวลาที่มันให้ สี่จุดแปด วินาที มันจะตกทั้งสิ้น สิบหก ลูก ถ้าเราไม่มี ซี สี่ เนี่ย มันก็จะตกแค่ สี่ ลูก โอเค เข้าใจ ระดับไอน์สไตน์กันละ ไป กลุ่มดาวที่ห้า เพิ่มเลเวลของท่าไม้ตาย กลุ่มดาวที่หก เมื่อเราใช้ skill ธาตุหรือว่าท่าไม้ตายเนี่ย จะทำให้เอมิลี่โจมตีปกติเป็นธาตุพืชที่ไม่สามารถซ้อนทับกับธาตุอื่นได้ แล้วก็เพิ่มความเสียหายให้กับการโจมตีปกติ สอง ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี นอกจากนี้เนี่ยในทุกครั้งที่เราโจมตีจะได้รับกลิ่นหอมด้วย หนึ่ง stack ซึ่งเอฟเฟกต์นี้จะหายไปเมื่อเราโจมตีครบ สี่ ครั้ง สรุปรวบยอดเลยละกัน เอมิลี่เนี่ยเป็นตัวละครเน้นเผาไหม้นะ สามารถเล่นได้กับธาตุไฟแล้วก็ธาตุน้ำ แต่เล่นกับธาตุสายฟ้าจะไม่คุ้มเพราะถูกลด damage ไปถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอมิลี่เนี่ยสามารถเป็นได้ทั้ง damage หลักแล้วก็ sub damage อันนี้คือผมสันนิษฐานจาก skill ของมันนะ เพราะว่าดูท่าแล้วน่าจะแรง ซึ่งเอมิลี่เนี่ยจะกลายเป็นตัวละคร meta เผาไหม้ตัวใหม่ของเกม เพราะว่ามีอยู่ตัวเดียวที่ทำแบบนี้ได้ ถามว่าควรสุ่มไหม ผมมองว่าเป็นตัวที่ต่อให้ไม่มีทีม ห้า ดาวเล่น น้องก็เก่ง เชื่อผมดิ ถ้าเกิดว่าให้เลือกระหว่างอาวุธกับปลดกลุ่มดาวเลือกอะไรดี ผมแนะนำว่าถ้าเกิดว่าเราไม่มีอาวุธ ห้า ดาวอย่างพวกโฮมาเจดหรืออะไรเงี้ยเออ ก็แนะนำกดอาวุธประจำตัวไป แต่ถ้าเกิดว่าเรามีอยู่แล้วนะ กดกลุ่มดาวมาเลยครับ กลุ่มดาวที่หนึ่ง คือผมว่าดี ผมว่าดีกลุ่มดาวที่หนึ่งน่าจะเก่ง แต่ว่ากลุ่มดาวที่สองอันนี้ เอิ่ม ตามตรงนะ กระจอกไปหน่อย <laughs> อย่าไปหากดนะเว้ยกลุ่มดาวที่สองอะใครมีงบน้อยๆอะแต่ถ้าเกิดว่ามีงบเยอะก็ดันไปให้สุดแล้วกดที่ ซี สี่ นะครับ แล้วก็เป็นไปดั่งการคำนวณของผมเป๊ะเลย คือเอมิลี่อ่ะแม่งเล่นได้กับทีมอายากะไม้ที่ผมจัดเว้ย แล้วทีมอายากะไม้ที่ผมจัดอ่ะแม่งมีเบนเนต ซี หก และทีเนี้ยมันก็ไปทำปฏิกิริยาเผาไหม้กันสองคน ผมจะให้อายากะตีเป็นไฟด้วย อุ้ยแม่งเจ๋งเลยไอ้ทีมเนี้ย ผมว่าทีมนี้จะได้เฉิดฉายในไม่ช้า เอ่อ ซึ่งผมก็ไม่ต้องไปใส่นาฮิดะแล้ว ไม่ต้องไปแย่งมาแล้ว ดีมากเลย ก็จริงๆเหมือนเห็นข่าววงในเขาบอกมาว่าเขาจะตัด damage ลบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของปลุกเราออกไป แต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันจริงแท้แน่นอนขนาดไหน ก็ต้องรอดูกันต่อไป แต่ผมบอกเลยถ้าเกิดว่ามันตัดเรื่องที่ว่าเล่นกับสายฟ้าไม่ได้ออกไปเนี่ย แล้วมันเล่นกับสายฟ้าได้ สามารถเก็บกลิ่นหอมจากสายฟ้าได้เนี่ย ผมว่าเอมิลี่คงไม่มีใครเล่นธาตุไฟแล้วแหละ ก็คงจะไปเล่นสายฟ้ากันหมดเนาะ